อร่อยไหมลูก อร่อยนะครับ วันนี้ดีใจไหมพ่อพามากิน KFC ดีใจนะครับ ขอบคุณครับยังครับ สวยๆช้าๆแหละ ครับ โอ้นี่พิสดากิน KFC กินกับส้ม แล้วก็มีดดูสิ โอ้มีซอสด้วยไก่หนึ่งชิ้นซอสพริกซอสงา หลังเวลาพ่อกลับบ้านกลับบ้านมาเดี๋ยวพ่อพามาเลี้ยงนะครับ
เรียนไม่ได้ไหนเนี่ย เป็นลูกยักษ์เลย
นะครับ
คนไหนด้วย
โอเค
ทำไมโตขึ้น
สัญญาก่อน สัญญาลูกผู้ชายไหมอ่า เดี๋ยวอ้าว อ้าว อ้าว ครับ บ๊ายบาย
เออ